โดยพี่น้องเอ้ย อูดแมงหงอกบ่นี่นะ
ไม่งอก
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ ขวพี่น้องวิก
ยังไอ้ลืมอยู่พี่น้องเอ้ย
เขาแรงเนาะพี่น้อง
เอาไปกินบ่นี่ฮะ
สบายดีเด้อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วแม่พี่น้อง ตอนนี้พี่น้องบ่าวเชียงมาบ้านอ่าพี่ใดพี่น้อง
เป็ด
ของเป็ดน้อยเนาะ
อืม
อยู่ถนนหนทางนี่แหละพี่น้องอยู่ป่าหกก็คืออยู่ ฝนก็ครึ่งค่ำแล้วฝนก็สิตกแน่พี่น้องมื้อนี้ คงสิบ่แดดดอกมื้อนี้ เออมากับเบาเตียงพี่น้องไอ้มื้อนี้เนาะ
อ่า สวัสดีพี่น้องเป็นเป็นคนขับรถให้บ่เชียงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> พากันมาผู้ป่าผู้หลอนพี่น้องพี่น้องเนาะติ๊กอยู่ใช้อันนี้กะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
หก
เนาะอืมเพิ่นแนะนำมามีเฮือนยายคนหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ลงแต่ป่าเนาะ
แต่ว่ามาก็บ่เจอเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้มาแตะดนก็จะเช้าเพิ่นจนช่วยเพิ่นจะมาฮอดพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
แต่เริ่มปวด ถ่ายเบาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเนาะ
อ่าไปมาหน่อยไปลงหา ถ่ายเบาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
จอดจอดพักมอง
อืม
ปุ๊บปุ๊บมองพุ่นก็ได้
ดูดูเลย
ตะหนาก็ได้เนาะ
ปวดเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย เหี่ยวก่อนเนาะโอ้บ่ไหวเลย ขับรถบัดมือ
ไป อ๋อตกขึ้นแท้นี่ยังบ่รอดดอกมื้อนี้ อ๋อพี่น้อง อยู่ลงอยู่ป่า แมงจันห้องแตกสวดๆอยู่ พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงไทยเบาก็ได้พี่น้องแป๊บนึง ออกพี่น้องเลย
โอ
ทางทาง้
โดยพี่น้องเอ้ย อูดแมงหงอกบ่นี่นะ
ไม่งอก
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ ขวพี่น้องวิก
ยังไอ้ลืมอยู่พี่น้องเอ้ย
เขาแรงเนาะพี่น้อง
เอาไปกินบ่นี่ฮะ
กินมาเตียง
โอ้ไปเฮ็ดได้ได้กินนะนี่ อ๋อพี่น้องเอ้ยมัน
ขัวได้พี่น้องเอ้ยหอมมันหอมคักคืออย่างในพี่น้องเลย
ไปคั่วบ่ อ๋อ พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อูดเอาเนาะ
พี่น้องมันเพราะว่ามันผ่าไฟ มันจะโบก้อนกันพี่น้องเลย
อื
แต่ถ้ามันถือไฟเพียงมันจะก้อนกันประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
ม อ๋อมันกดก้อนกันขึ้นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นพี่น้องถ้ามันถ้าแบบ
โอ
ถ้าบ่มีคอนไฟคอนหยังมันจะแตกไปต่างคนต่างไปพี่น้อง
้ อืม
ถ้ามันถือไฟมันก็สิก้อนกันมันก็สิเอาง่าย
พี่น้องเอ้ย มันก็กินได้นี่เนาะ พี่น้องอ๋อแมงหัวงอกๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อกี้นี้ ระหว่างเดินทางมาพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเฮากับเบะไทยเบาหั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้บ่าวชิงน้อยเพิ่นก็ลุกกลัวๆอยู่จักเฮ็ดไปชังพี่น้องเอ้ยก็ได้ มาเบิ่งปรากฏว่าอูดแมงหัวงอกพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ลาย ถือได้ลายอยู่ดอกมัน
แต่บ่ฮู้ว่าอัน ดูฟังไทยนี่เพิ่นเอิ้นแมงอีหยังนี่เนาะพี่น้องดูว่ามีอยู่บ่หรือจังไดเนาะ <laughs> โอ้ย
ใช่แล้วพี่น้องมัน อ่าต้อง
อ๋อ
คอยวีพี่น้องก็คือ อ่าให้มันคอยตอมตอมก้อนกันนะพี่น้อง
อื
มันจังเอาง่าย
ม
หลงพันไฟคืออูดมิ้วอูดเอ่อมิ่มนะ
อ๋อคือคืออูดเพิ่งอูดหยังนี่เนาะ
มิ่ม แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไฟกระดับดับบาท
ไฟดับเลยบ่น้อยเอ้ย
เอากระไฟหายบาท เฮ้ยเนาะ
เอาไฟไฟรับแล้วมันสิแตกกระจายไปบ่นี่นะ
ตายแล้วยันบ่ทันอยู่บาท
โอ้
โอ้ย
ไฟกระดับซ้ำพี่น้องเอ้ย
ก่อนพี่น้อง อยู่ป่าอยู่ลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม อยู่หิมป่าพี่น้องพี่น้องเนาะ แบบว่าวิธี ดั้งเดิมนะพี่น้องี
ไปด
เอาสบายดีสบายดี <laughs> โอ้ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยขี่รถแต๊กๆเนาะ อ้าวโต
จุดก่อนพี่น้อง
อืม
ใช่มันก็ใช้เวลานานพี่น้องเนี่ยไฟกระหมอดแต่บาน
ไฟหมดได้เฮ็ดได้บ่น้อยมันสิทานกินบ่บัดนี้นะ
อ่าพี่น้อง นั่งกำลังก้อนกันบ่ตัว เอาโตนแท้นี่
โอ้ยไฟก็หมดได้พี่น้องเอ้ย เนาะ
อ่า
อ้าว เฮ็ดได้ไสป่าน
อยู่ป่าอยู่ลงพี่น้องเอ้ยคักเลย
อืม มันก้อนกันไปสิได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่นี่เนาะ
แม่ผมงอก น้องแม่ผมงอกพี่น้อง
แมงผมงอก
แม่ผมงอกเนาะ
หรือว่าแมงหัวงอก
แม่ผมงอก <laughs> จะกี่ห้องยังไงวะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย อะ ไฟดับได้ก็ยาได้บ่น้อยเอ้ยบ่เอามันก็ยา
รับ ก็รับเบิดเดี๋ยวดอกได้บาท
อืมบ่เป็นหยังดอกเนาะ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เตียงก็ อ่าบ่ค่อยสนับสนุนปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่พี่น้องเอ้ย อืมก็เพิ่น บ่เสียงเพิ่นก็สาธิตให้เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
เลยพี่น้องเลย
อ่าว่าวิธีอันน่ะ แบบว่าทำมาหากินหั้นนะพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาแต่ก่อนน่ะ
เลย
เฮ็ดแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็คือเอาไฟจูดไฟน่ะอูด
เลย
อูดแล้วก็ขึ้นอันน่ะให้มันก้อนๆกันที่แล้วก็จับเอาเนาะบ่น้อยเนาะฮุบเอาแล้วก็ใส่ถุงเมื่อแล้วก็คั่วกินพี่น้องเอ้ย
แม่น เป็นอาชีพเก่าของบ่เชียงเลยได้บ่เชียงนี่แต่ก่อนนี่แต่ยังน้อยนี่ไปป่าไปลงไปกับพ่อแม่นี่
แม่น
อันนี้แหละพี่น้องเลย
อื
แม่ผมงอกนะ
ม
ปลูกไผ่เพื่อที่ก้อนแล้วก็เอา
อูดเอาเนาะ
ใส่อูดเอา
ได้ลายอยู่บ่
เป็นของหมดแล้วพี่น้อง
โอ
ไม่ห้ลาย
พี่น้องจนกุ้มแรงกุ้มง่ายพุ่นเนาะ
กุ้มแรงกินกันอิ่มเบิดครอบครัว
โอ
ขัวแล้วก็มันพี่น้อง
้ แซ่บบ่เป็นรสชาติแบบใดนี่บ่น้อย
โอ้รสชาติมันสิคล้ายแบบคือแมงแคงเลยพี่น้องเลย
อ๋อแบบแมงแคงเลย
กิน แมงแคงมันกินหอมๆแหละ
อ๋อ
พี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องเนาะเวลาเขาไฟดับแล้วก็มันก็ไต่เยื่อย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 ขึ้นพี่น้องเลย
นี่พี่น้อง
อันนี้ก็คืออันน่ะบ่เตียงกับบ่น้อยก็สาธิตให้เบิ่งซื่อเด้อพี่น้องเด้อ
เลย
อ่าวิธีการทำมาหากินอ่าอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยว่าหาคบหากินกันแบบใดอยู่ในป่าในดอนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ที่จริงนะบ่เตียงกับบ่น้อยบ่ได้เอาดอกเพราะว่า ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้จะเฮ็ดมันดอกพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่า
อ่าอยากแนะนำแนะนำให้พี่น้องเขาเบิ่งกันพี่น้องคือ่
แม นก็อยากสาธิตให้เบิ่ง
อ่า สาธิตอ่าวิธีเนาะดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย
อ่าวิธีสูตรดั้งเดิมวิธีทำมาหากิน
พี่น้องภูเขาก็ต้นอยู่
อ๋อใช่น่ะผู้ไปบ่น้อยพาไปเบิ่งดูใช่อันนี้ มันอยู่น้ำกกอันน่ะ เพิ่นเอิ้นกกหยังบ่น้อยนี่
ถือว่า
กกอิหยังเพิ่นเอิ้นอันนี้
อ่ากกซีพี่น้องเอ้ย
กกชี
กกซีนี่พี่น้อง
อ๋อ
อ่ากกนี่ก็กินยอดมันก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย
อ๋อกินใบมันก็ได้อีก
ได้อ่านี่แหละบ่เชียงแต่ก่อนเนี่ยก็
โอ
ตอ้นบ่เชียง เคยอยู่หาอยู่หากินช่วงพักหนึงอะเนาะพี่น้องก็คือหา
โดย
หาคุดแมงกิโลเนี่ยพี่น้องก็คือจีโปม
อ่า
เนี่ยมาป่นนะพี่น้อง
คุกกี้โปมแลมาป่นกิน
มาป่นแล้วก็มาเอานั่นใบยอดอันนี้เนี่ยพี่น้องใบผักชีกินกับพี่น้อง
กินกับนะ กินดิบๆได้บ่
ดิบๆสดๆแบบนี้เลยพี่น้องกินแบบนี้เลย
อ๋ออืมกินให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นรสชาติแบบใดนะ
มันใช่พี่น้อง มันพี่น้องเลยมันมันคล้ายๆคือ
มันมัน
เอ่อมันจะเป็นแบบมันๆแบบ แต่บ่เชียงอยู่จักสิบอกไหนพี่น้องว่าสิคล้ายผักติ้วไหมผักติ้ววัดส้มบัดนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ
อืม เอานี่บ่ได้ส้มบ่
บ่มันจะเป็นแบบรสชาติมันๆคือเวลาเขากินกับป่นกับหยังมันได้เข้ากันเลยพี่น้อง
อ๋อ อ่าอ่าอ่าแต่ว่ากกกันแมงผมงอกอันนี้นะมันอยู่มันอยู่แต่กับอันนี้
ทานยากกินก็ได้
อันอย่างเดียวบ่บ่น้อย
แม่นบ่เตียงกกนี่น่ะแมง
อืมมันอยู่แต่กับอันกกชีอย่างเดียวบ่
กกชีกกชีอย่างเดียวแมงผมงอก
กกอื่นนี่แม่งบ่อยู่บ่อันนี้ฮะ
บ่อยู่คืออันนี้มันก็เลือกอยู่คือกันพี่น้อง
อื
อืม
ม
ถ้าไปอยู่กกติ้วหยังมันก็บ่ไปอยู่คือ
มันมีมันมันมีอันตลอดยามเลยบ่หรือว่าเป็นบางช่วงบ่บ่น้อย
เป็นบางช่วงพี่น้อง
อ๋อช่วงเดือนไหนมันมีอันนี้เดือน
เดือนเดือนสี่
อืมเดือนสี่หาเดือนห้าเนาะ
ช่วง เดือนสี่หาเดือนห้า
เดือนนี้แหละมีนามิชาเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
โอ
ช่วงกำลัง้
พี่น้องเอ้ย
อ่าช่วงแบบว่ากำลังฤดูอ่าทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทางให้ทางหยังนี่พี่น้องปลูกมันปลูกมันแก้วพวกหยังช่วงนี้แหละเนี่ยแมงนี่มัน
อื ม โดยพวกผู้กกนั่นกับพี่น้องเอ้ย
เต็มเต็มหมดเลยพี่น้อง
นั่นน่ะ ไปไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอออ่ะลองจับเบิ่งดูหาบ่น้อย
นะ
ถ้าว่าบ่มีไฟนี่เนาะมันมันเป็นจังได
อ่าถ้าถ้าเฮาบายนี่มันจะแตกเลยพี่น้อง
โอ้โอ้แตกเลยพี่น้องเอ้ยเต้นโคบโคบเนาะ
แตกฮะ แตกคนซี่เลยพี่น้อง
โอ้ถ้าถ้าบ่อูดไฟเห็นบ่
แม่นโดยโดย
ถ้าเฮาถ้าเฮาอยากจับมันน่ะต้องอูดเอา
ถ้าอยากได้แบบอ่าเป็นกอกเป็นกำหรือว่าอยากให้มันร่วมตัวกันคือเอาไฟนี่พี่น้อง
อ
อุ่นๆขึ้นเลยแล้วก็
ืม
ให้มัน
มันเป็นก้อน
ให้มันเป็นก้อนกันที่แหละ
แล้วมันสิฮู้นะพี่น้องว่าง่ายมันก็สิจับง่ายเนาะมันบ่หี
อืมเอาแม่น ให้มันถือค้อนถึงยังเนี่ยพี่น้อง
มันก็บ่บ่กระโดดนะนะพี่น้องเอ้ย
อืมแล้วก็เขาก็เอา เอาคู่เอากระยางเขาได้พี่น้องมามาตรงที่แล้วก็
อื ม
คู่ลงไปเลยบัดนี้ถ้าเป็นชีมันบ่ได้พี่น้อง มันแห
โดยโดยโดยนี่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกกน้อยๆเนาะ อ่านี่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 พี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายก็มีแต่เลือกมันอยู่แต่น้ำกกอันนี้แหละพี่น้อง
แม่นนี่นี่ อ๋อกกชีเอาบ่น้อยสาธิตให้เบิ่งเนาะฮะ อ่าแบบว่าอูดไผใกล้ๆมันน่ะนะให้มัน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 ไปแบบใดมันอยู่แบบใดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเดี๋ยวเชียงสี เอาข้าวๆเลยพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าคืออ่าจะเป็นใบตองข้าวเนี่ยพี่น้อง
แม่น
อ่าอ่าอูดประมาณนี่แหละเนาะประมาณจักประมาณศอกหนึ่ง้นี่ก็ได้พี่น้องเลย
โอ อ่าอ่าอ่า
อ่าอูดเอาค้อน ค้อนให้ลมอ่าพัดตีตีแบงที่ใดพี่น้องเลย
อ๋อแล้วมันก็สิก้อนกันบ่บัดนี้ฮะ
โดยคือ อ่าจากมันจะอยู่ห่างๆที่แต่มันจะมาร่วมกันคือ
อ
รวมรวมก้อนืก้อนกันมันทำให้เวลาเขา
ม
อ่าเอาเนี่ยมันก็ง่ายพี่น้อง คือมันรวมกันเนี่ยเขาก็เอาทุบบัดเดียวเลยคือ อ่าแมงเนี่ยก็เกิดอยู่กับควันไฟเนี่ยพี่น้องเลย
อื
ที่เอาได้ถ้าเขาไปเอาโดยตรงมันบ่ได้หรอก
ม แม่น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 
มันก็มีที่มาที่ไปเยอะพี่น้องอย่างนี้นะ
อ่าใช้อันนั้นกับไฟจูดเบิ่งดูฮะบ่น้อย
คือหายแล้วพระเจ้าดอก
ฮะ
เออยังอยู่เนาะเดี๋ยวป้ากันเนาะลองสดๆรสพี่น้องเลยเนาะ
เออเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง อ่าว่ามันสิไต่แบบใดไปแบบใดพี่น้องเอ้ยสาธิตให้เบิ่งซื่อเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็บ่ได้จับบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดหยังมันดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสาธิตให้เบิ่งคล้ายๆว่าอ่าวิธีอ่าหรือว่าอีกจักหน่อยก็สิไปสาธิต
ประมาณนี้เนาะ
อ่าวิธีติดแมงจักจั่นเนาะว่าน้อยเนาะแมงจักจั่นในยามมันได้อพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นแม่นโดยโดย แม่งกระจัน ช่วงนี้นะ อ่ามาฤดูนี้แหละพี่น้องเลย
นี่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 พี่น้องเอ้ย มันถือมันถือควันไฟมันก็เริ่มขยับขยายมันก็ไต่ดัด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 เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ
เขาก็จะเอาคอน
อืม โอ้มันเฮงผมจักบ่น้อย
เดี๋ยวน่าจะแม่นพี่น้อง
มันเฮงนะมันเตะ
เออมันห้อนเนาะแต่จริงมันต้องเอาแต่คอนพี่น้องเลยประมาณ
เออเอาแต่ควันไปเอาแต่ควันเปื้องเปื้องไปพี่น้องเอ้ย
คอน คอนนี่มันมันมันจะมันจะวิ่งเริ่มตามวิ่งแล้ว
นี่ เออมันก็สิแล่นด้วยด้วยย่อยๆไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มันก็สิแล่นก้อนกันว่าบ่น้อย
โดยโดย
อื
เป็นอาชีพเก่าบ่เชียงพี่น้องเลย
ม อาชีพเก่าอาชีพรักได้แต่ก่อนเนาะ
เก่า เก่ารักนี่ ไปหาอยู่หากินกับพ่อแม่กันนั่นนี่แหละพี่น้องเลย้
โอ
ที่
เพิ่นเอิ้นแมงหยังภาษาบ้านเฮานี่
แมงผมงอก
แมงผมงอกมันเป็นสีงอกๆเนาะพี่น้องเนาะ
งงอกเลยพี่น้องเนี่ย วายนี่เต้นเดี๋ยวแตกโคกเพราะตัวนี้โอ้ตัวนี้มันกาบมันเนาะเนาะ
อื ม พี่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 ทางนี้มันก็ไต่เลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดู นี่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 
คือ
มันถือควันไฟแล้วมันก็ไต่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นคือ
อ๋อ
แมงนี่นะมันถือคอนไฟแต่มันสิ มันบ่อยู่ดอกพี่น้องคือมัน
มันอยู่ขยับขยายเลยเนาะ
มันขยับขยายคือว่ามัน อ่ามัน คล้ายๆว่าจมูกมันน่ะ
อื
มีกลิ่นแบบเกี่ยวกับควันไฟเนี่ยมันบ่ถือกัน
ม บ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ คือมันสิย่านควันไฟนะพี่น้องเอ้ย
แม่นคือ นี่แหละเลือกอยู่กับต้นอันนี้อย่างเดียวเลยพี่น้องแมงนี่นะ
อืมอย่างเดียวเลย
อ่าบ่ได้แตกต่างกับอ่าแมงข้ออ่าแมงจิกเนี่ยอ่าแมงแข้งอะไรพี่น้องเลย
อื ม มันแข็งอยู่ในกข้อเนาะ
พวกข้อมันก็เลือกแต่อยู่แต่ก็ก็จิก
โดยโดยโดย
อันนี้ก็คือกันพี่น้องเลย
และอันกินนี่รสชาติแบบไรบ่น้อย
รสชาตินี่มันจะเป็นแบบคือใบคือบ่เสียงกันเลยบอก
มันมันบ่
มันมัน
แมงอันนี้ได้
แม่น
อื
มันมันกรอบกรอบ
ม เวลาเฮาคั่วแล้วมันก็สีขาวไปคือเก่าบ่บ่น้อย
บ่
มันเป็นได้ซะ
เนื้อเนื้อมันน่ะสิเป็นสีเหลือง
เอามันสีเหลืองเลยบ่นี่อันขาวๆนี่มันออกเลย
เหลือง โดยมันจะอ่ามันจะเหลืองแบบคือแมงแมงแข้งจิกนี่พี่น้องเลย้
เอา โอ
นี่แหละ
ถ้าไปได้เฮาคั่วไปได้เฮาเอาไปทำกินได้ มันออกมาเลยอันหัวขาวๆมันนี่เป็นสีเหลืองมาเลย
แม่นอันนี้ อันนี้ปิวไปเลยนี่คือว่าเอ่ออันนี้เนี่ยพี่น้อง
โอ้ เฮาต้องไปล้างก่อนบ่ไปคั่วไปกินนี่
บ่บ่
อืมคั่วเลยแต่มันหายอีกมันอันขาวๆนะ
เอาขัวเลย มันหายมันพวกขาวๆนี่คือว่ามันมันลบไปกับ้
โอ
อ่าในน้ำในหยังไปเลย
อืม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 
พี่น้องเลย
โอเคพี่น้องเลย
เนาะ
อ๋อวิธีการทำมาหากิน
ป่าลงพี่น้องเลย
อยู่ป่าอยู่ดงนี่เนาะเฮามาแวะป่าอะไรพี่น้องลงไปถ่ายเบารถ บ่บ่น้อยก็อูดควันกุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลย
บ่เชียงอันก็อยากให้พี่น้องเขาเบิ่งคือกันในพี่น้องเอ้ย
อืมมามาสาธิตให้เบิ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าเห็นนี่ถ้าชาวบ้านชาวช่องคนอื่นทั่วไปนี่เห็นนี่เพิ่นบ่ได้รอดได้พี่น้องเอ้ยนี่น่ะแม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นอูดเอาเบิดเลยนี่เนาะ
แม่น แม่นช่วงหลายก็ ก็ยังนิยมกันอยู่นี่
แม่นแม่นยังนิยมกินเนาะ
เพิ่นก็ยัง ยังนิยมกินกันอยู่
มันแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
เพราะมันมันน่ะมัน
คือแมงแคงแมงจักจั่นนั่นแหละเนาะอ๋อ
แม่นแม่น
บ้านนอกบ้านนาเฮาก็กินไปจังซี่ได้พี่น้องเอ้ย ไปสาวบ่น้อย
โดยพี่น้อง
อ่าเฮาก็ได้สุเวลาสุมาพระควรแล้วก็สิเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย
อ่าเนาะจากพี่น้องเนาะ
ได้แวะป่าในก็
โดย
อ่าได้สาธิตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าวิธีการทำมาหากินบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่มี เซเว่นเข้าบ่มีห้านวิจิมาตเข้าพี่น้องเอ้ยบ่มีห้างให้ย่างก็ หากินแบบนี้แหละบ่มีเงินค้ำซื้อในครบในกินเนาะพี่น้องเนาะ หากินแมงแคงจักจั่นแมงกิโลแมงขี้โปมแล้วก็แมงผมงอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ผมงอกพี่น้อง
ที่บ้านเฮา ไป บ่น้อยก็เดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ไปถ่ายคลิปเฮาพุ่นแหละเนาะ โอ้พี่น้อง
อ่าบ่แน่ฝนก็สิตกจังหน่อยพี่น้องมันมืด
เนาะฝนมืดฝนอะไรพี่น้องเอ้ยจะไปจับอึ่งให้เบิ่งอีกแล้วบ่น้อยเอ้ยจักหน่อยนี่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ อ่า ไปพี่น้องเอ้ย
อ่าจังไดก็ลาก่อนพี่น้องเนาะ
อ่าอ่าจังใดก็ให้บ่น้อยลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยเดินทางแล้วบัดนี้เนาะ
โดยโดย โดยโดย โดยโดยจังไดก็ นี่ก็เป็นอีกวิธีดั้งเดิมพี่น้องเนาะอย่าให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำกันเพราะว่ามันเป็นแมงผมงอกหนึ่งมากับบ่เชียงก็เคยสัมผัสกับเพิ่นอยู่
โดย โดยโดยเคยเคยเคยเอามาคั่วกินว่าง่ายซะอ่า
ตั้งแต่ยังน้อยพุ่นเลยพี่น้อง เอามาคั่วกินพี่น้องเลยตั้งแต่ยังเด็กยังน้อยพุ่นเลย
แม่นแต่เดี๋ยวนี้แม่นแม่นแม่นบ่ยุ่งแล้วเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่เนาะ
บ่พี่น้องเอ้ยมาช่วงคือช่วงนี้นั่น อ่ายกเว้นทุกอย่างพี่น้องช่วงนี้ยกเว้นแล้ว
แม่นยกเว้นแล้วเรื่องบาปเรื่องกรรมพี่น้องนะมีแต่อยากสั่งสมบุญไว้ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอายุก็หลายแล้วพี่น้อง
<laughs> จักปีแล้วบ่น้อยจักปีแล้ว
โอ้สิสามสิบแล้วพี่น้องเลยสาว้เก้าแล้วเนาะ
โอ เศร้าเก้าเลยพี่น้องเลยเนาะ
โดย อ่ารู้สึกว่าช่วงนี้อยากทำบุญทำหยังเลยพี่น้อง
มีแต่อยากสั่งสมบุญไว้วะเนาะ
สร้างสมบารมีช่วงนี้พี่น้องเลย
สั่งแม่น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 
โดยก็คือ
อ่าพี่น้องเอ้ย
แค่เคี่ยวใบไม้ชื่อก็ยังยังยากพี่น้องเลยดูนี่
<laughs> บ่เกินไปบ่น้อย
มันก็ได้รอได้พี่น้องไงมาคือเฮาคิดเนาะอืมถ้า
เออ
ถ้าเฮาบ่คิดก็บ่เป็นหยังพี่น้องถ้าเฮาคิดได้ก็เฮาเคี่ยวไปไหม้จริงเฮาก็คิดว่าโอ้มันก็หนักใจพี่น้องเอ้ย
อ่า แม่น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 
อ่าโอเคพี่น้องเนาะ
อ่ะจังไดก็ขอตัวไปไปต่อบัดนี้เนาะบ่น้อยเนาะ
โดยโดย อืมมื้อหน้ามื้อในพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังมาเบิ่งชมบรรยากาศอีก
ไปพี่น้องเอ้ย แม่นแม่นต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้ามารับชมคลิปทั้งช่องบ่เตียงและช่องบ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะตลอดมาก็ฝากให้เป็นกำลังใจบ่เตียงและก็บ่น้อยและก็ทีมงาน
ก็สิมี โดย โดยพี่น้อง โดยโดย
โดยตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงกับบ่น้อยก็ขอตัวไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะอ่าอยู่ดีแม่งกันบ่เด้อ
โดยโดย
สบายดี บรรยากาศยังไงครับ